สวัสดีครับมาบอกบุญครับที่วัดบางปลาช่อนแดดเดียวครับจะทำการทอดปลาเฮ้ย จะทำการทอดพระป่าในวันสงกรานต์นะครับเชิญร่วมทำบุญครับ
อ่านั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ดีเหมือนกันเราไม่ค่อยได้ทำบุญกันฉันทำ
ใช่ นี่เลยนี่เรื่องบุญไม่ต้องห่วงยี่สิบบาท
โอ้โห
ครับสาธุ
ฉันสาธุห้าสิบ
อ่า
สาธุ
ฉันด้วยแหมยี่สิบอ่ะ
อ่าของฉันด้วยสาธุ
เท่าไหร่
ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดห้าบาท
โอ้โห เยอะกว่าเพื่อน
สาธุขอให้ได้บุญกันเยอะๆนะครับได้รับบุญกันทุกคนทุกคนนะครับ
สาธุ
ขอบคุณมากนะเอาบุญมาให้
ตามไปนิดนึง
นี่พวกเรา
อะไร
ฉันว่าดูแปลกๆนะน่าสงสัยนะเนี่ยดูหน้าตาไม่เห็นเป็นเหมือนพวกคนทำมังสลนังอุลังอุตังเลย
ก็นั่นน่ะสิฉันจะไปแน่ใจได้ยังไงว่าเงินห้าบาทที่ฉันทำบุญไปที่เขามาอ้างแอบเองเนี่ยมันจะไปถึงวัดปลาช่อนแดดเดียว มันแน่
หลวงพี่มาแล้ว หลวงพี่มาแล้ว
จริงๆเลยฉันไม่น่าไปทำบุญแบบนี้เลยอ่ะไม่ถึงด้วยนะเนี่ย
นี่
เสียดายตั้งห้าบาท
ทำบุญไปแล้วอย่าไปคิดมากนะ
ใช่อย่าคิดมากเลย
นี่ถ้าเกิดทำบุญไปแล้วมัวมานั่งคิดมากหรือเป็นทุกข์นะผมว่าคราวหน้าพี่ไม่ต้องทำบุญดีกว่า
ใช่
นี่แต่ฉันจะเตือนพวกเธอทุกคนเลยนะต่อไปนี้ถ้าคนกะเลกะลาดเล่ร่อนมาถือซองอุลาอุตังอย่างเธอไม่ต้องทำบุญเลยนะ
เนี่ยไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วโอ้ยถ้าอย่างนี้นะมันต้อง
ถอนจังซี่มันต้องถอน
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้มันต้องหลวงพี่มาแล้ว
นมัสการค่ะ
เจริญพรทุกคนทุกท่านเห็นมีมันตั้งซี่มันต้องถอนด้วย
ครับ กรอนมันพาไปครับ
คือพี่จิ๊กเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายใจครับเพราะว่าทำบุญไปแล้วกลัวว่าเงินจะไม่ไปถึงวัดนะครับ
คิดมาก
คนเราเลยนะคุณโยมนะเวลาเราจะทำความดีทำบุญอะไรนี่นะเราต้องรู้จักก่อนจริงๆแหมอาตมาก็ไม่โทษโยมจิ๊กหรอกนะอาตมาก็สงสัยเหมือนกัน
สงสัย
เอ๊ะวัดวัดปลาช่อนแดดเดียวมันอยู่แถวไหน แล้วใครเป็นเจ้าอาวาส
สงสัยจะอยู่ใกล้ๆกับแม่ลาปลาเผาอะครับ
ตอนแรกเราต้องมาเข้าใจคำว่าบุญก่อนบุญนี่คือคุณภาพของจิตใจเวลาเราทำบุญเนี่ยนะเราจะมีคุณเอาคุณภาพมาเติมให้จิตใจเช่นคุณโยมหมูคุณโยมตีบริจาคยี่สิบบาทแน่เป็นการกำจัดความโลภแล้วนะอ้าวคุณโยมคุณโยมหน่อยบริจาคห้าสิบบาทโอ้อย่างนี้ก็ได้บุญเช่นเดียวกันบางคนประสงค์จะออกเงินไม่ประสงค์จะออกนามเออแต่บางคนประสงค์จะออกนามแต่ไม่ประสงค์จะออกเงิน
ครับ มีนะครับ
มันเป็นมันเป็นอย่างนั้นก็มีนะ
ใช่บางทีมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่หยิบเงินเข้าไปด้วยก็มี
ครับ
ฉะนั้นแล้วคนเราเนี่ยเวลาจะทำบุญเนี่ยนะมันต้องเต็มใจก่อนให้ขณะให้หลังให้ต้องเต็มใจบางคนก่อนให้ก็สงสัยเอ๊ะพระจริงหรือเปล่าขณะให้ก็สับสนจะได้บุญไหมเนาะ พอให้ไปแล้วก็เสียดายโอ้โหอย่างนี้ได้บุญก็ไม่เต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ขอเจริญพร
สาธุ
หลวงพี่มาแล้ว
เมื่อบรรดาเมียทั้งสามของคุณหลวงบังเอิญท้องพร้อมกันขจีหรือตักลีลาจะคิดหาทางกำจัดมารหัวใจอย่างไรรับชมแรงริษยาในก่อนบ่ายคลายเครียดจากนั้นมาหยอกล้อไฮโซไฮซอกับบางกอกกระซิบกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดยคลินิกสวยงามเสริมจมูก หกพันเก้าร้อย บาท เสริมหน้าอก สามหมื่นเก้าพัน บาท ซาตินชุดเครื่องนอนเพื่อคุณ สบู่ไหมทอง สบู่ลดสิวฝ้าจุดด่างดำอย่างเป็นธรรมชาติต้องสบู่ไหมทองเท่านั้น
เฮ้ยเพื่อนวันเนี้ยฉันจะต้องหอมต้องกอดน้องสแตมให้ได้เว้ย
ขอให้สำเร็จเว้ย
แตมจ๋า
ค่ะ
รอนานไหมจ๊ะ
ไม่นานค่ะ
แตมเราก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะ พี่ขออะไรอย่างดิ
อะไรอะคะ
พี่ขออืมขอกอด ได้ไหม อ่ากอดไม่ได้ งั้น พี่ ขอหอมแก้มได้เปล่า งั้น พี่ขอ จับมือก็ได้ แตมอะไรนักหนาเนี่ยเราก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะขอกอดก็ไม่ได้ขอหอมแก้มก็ไม่ได้เนี่ยขอจับมือก็ยังจับไม่ได้อีก จะเอาอะไรกับพี่นักหนา
อุ้ยฉันแต่งตัวมาขนาดนี้แล้วเนี่ย พูดหนูได้ว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่เห็นทำสักทีเลย อารมณ์เสีย
นี่ลูก ไปซื้อผงซักฟอกสิบบาทให้แม่ซองหนึ่งไป
หนูจะกินไอศครีมหนูจะกินไอศครีม
ใครให้ซื้อแบบน้ำมันเนี่ยลูก
ก็พี่ปุ้ยไง
เราไปเชื่อเขาได้ยังไงล่ะลูก
เชื่อได้จริง ๆ ค่ะ
คราบหนักขนาดเนี้ยต้อง Breeze Excel แบบน้ำขจัดคราบดีกว่าผงเห็นเห็น
เชื่อแล้วจ้า
Breeze Excel แบบน้ำขนาดใหม่แค่ ห้า บาทค่ะ
ถ้าคิดว่าแค่ เอส พี เอฟ เพียงพอต่อการปกป้องผิวจากแสงแดด คุณคิดผิด แสงแดดมีทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี เอส พี เอฟ ปกป้องผิวได้เพียงรังสี ยู วี บี ทดลองทาครีม เอส พี เอฟ บนแผ่นทดสอบด้านหนึ่ง ทาครีม Pond's White Beauty ยู วี อีกด้าน มาดูค่ะ เอส พี เอฟ อย่างเดียวไม่สามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ ที่ทำให้ผิวหมองคล้ำ แต่ Pond's ช่วยปกป้องทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี อย่างเต็มประสิทธิภาพ คุณพิสูจน์ได้ ใหม่ Pond's White Beauty ยู วี ถ้าต้องเร่งรีบในอากาศร้อนจัด คนเหงื่อออกง่ายอย่างฉันก็ยังมั่นใจ แม้ต้องใกล้ขนาดนี้ก็เอาอยู่ อีกขั้นที่ whitening ผสานการปกป้องสองระดับ Nivea White Roll-On ซึมซาบเพื่อช่วยลดเหงื่อ พร้อมปกป้องภายนอก ปรับผิวให้ดูกระจ่าง สวยแห้งมั่นใจ Nivea White Roll-On เพราะความสวยงามคือความมั่นใจ
หิวแล้วอะ
เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
จริงดิ
เฮ้ย
มากันเยอะเลยนะ ต้องชุด เค เอฟ ซี Bucket ใหม่แค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท งบไม่บาน แต่อร่อยเบิกบาน ถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ที่
เค เอฟ ซี ชีวิตครบรส
Where's the pound? Where is my pound? Many, many pounds I disappear. Oh, I can't.
อยากรู้ไหมเนื้อส้มอยู่ที่ไหน ใหม่ Minute Maid Pulpy น้ำส้มผสมเนื้อส้มที่เข้มข้น อร่อยเต็มน้ำเต็มเนื้อ Minute Maid Pulpy น้ำส้มคุณภาพจาก Minute Maid
เบื่อไหมกับรอยด่างจากน้ำยาซักผ้าที่ผสมคลอรีน ลองนี่ดีกว่าค่ะ Vanish Liquid ใหม่ Vanish ไม่ผสมคลอรีน จึงช่วยขจัดคราบและไม่เกิดรอยด่างบนผ้า เพียงใช้ร่วมกับผงซักฟอก Vanish พลังชมพู ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
เอ๊ะ และพอลีน
เราเป็นสองในผู้หญิงนับแสนคนที่ร่วมพิสูจน์ Vaseline Healthy White
เห็นมากับตัวเลยค่ะว่า ผิวส่วนที่เคยคล้ำ กลับดูสม่ำเสมอกันกับส่วนที่กระจ่างใสได้จริง
ๆ เช็คได้ด้วยวงล้อเทียบเฉดสีผิวจาก Vaseline
แปดสิบสี่ จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อย คน ยอมรับว่าดีกว่า whitening ที่เคยใช้
พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองวันนี้ที่บูธวาสลีนสิคะ ลอร่าปล่อยโมนิก้าอิสระตามสบายค่ะ ลอร่าใช้เดตตอลจึงมั่นใจว่าพื้นสะอาดอย่างมีอนามัย สำหรับของที่ใช้ร่วมกัน เดตตอลช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรค ให้ครอบครัวห่างไกลจากเชื้อโรค
คุณใช้เดตตอลทำอะไรบ้าง เรื่องของคุณอาจอยู่ในโฆษณาเรื่องต่อไป โทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายนนี้
เดตตอลปกป้องมั่นใจ
หน้าใสเชียว เอ๊ะ ทำไมหน้าคล้ำแล้วล่ะ
จริงเหรอ โดนแดดตอนพักเที่ยงไม่กี่วันเนี่ยนะ
ใหม่ นีเววิสาเซลรีแพร์คริสตัล ช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวคล้ำเสีย ให้ผิวดูกระจ่างใส พร้อมปกป้องแสงแดด
หน้าใสไม่กลับมาคล้ำแล้วนี่
ใหม่ นีเววิสาไวท์
น้องวิกสามชวนรักโลก สงกรานต์นี้เล่นน้ำอย่างประหยัด เย็นทั้งคนเย็นทั้งโลกนะครับ
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี ไร้ยุงกวน ไบกอนขดม่วง กลิ่นลาเวนเดอร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ค่ะ ได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิง
สวัสดีครับพี่แหม่มครับศุกร์ที่
สวัสดีค่ะ
สิบ เมษายนนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการที่เพิ่งจะประกาศกันไปเมื่อวานนี้นะครับทำให้หลายๆท่านครับตอนนี้เดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วนะครับโดยมูลนิธิเมาไม่ขับนะครับปีนี้ก็รณรงค์ให้ร้านค้านะครับงดขายเหล้าในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ด้วยนะครับในโครงการสงกรานต์นี้ปลอดเหล้าปลอดภัยนะครับวันนี้เรามีเสื้อจากมูลนิธิเมาไม่ขับมาแจกด้วยนะครับสิบรางวัลนะครับ
มาแจกสิบรางวัลด้วยกันนะคะ
ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 สี่ สี่ หก ศูนย์ หลังจากจบรายการ สิบ นาทีนะครับ